งานนี้โดนใจคอละครเวทีแน่นอนค่ะ กับงานแถลงข่าวเปิดตัว musical ระดับตำนานมิสไซง่อน ที่ครองใจผู้ชมมาแล้วทั่วโลก โดยผู้กำกับละครเวทีมือหนึ่ง อย่างคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณนำทีมนักแสดงมากฝีมืออาทิ Gun NapatFanClub อินใจเอื้อ ที่เคยฝากผลงานในบทคุณเปรม จากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ควงคู่สองนางเอกหน้าใหม่ แก้มกุลกรพัฒน์โพทองนาค และเน็ตกันดาวิทยานุภาพยืนยง รวมด้วยสามนักร้องคุณภาพ เบญชลาทิศ นิวนภัสสรและสุวีระบุญรอด หรือคิววงฟลัวค่ะ โดยจะนำมาถ่ายทอดให้แฟนละครเวทีชาวไทย ได้สัมผัสกับเรื่องราวอันซาบซึ้ง และบทเพลงที่แสนจะไพเราะในแบบฉบับของคนไทยค่ะ
ไม่ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไร
ไม่วันใดๆจะก้าวไปพร้อมเธอ
แค่เรามีเพลงคอยประสานข้างกันเสมอ บทเพลง เสียงบรรเลงโซโล่แซกโซโฟน
สายลมช่วยพา แววมาแต่ไกล
นำไป ในห่วงแห่งรักไม่เคยห่างหาย
ขอแค่เธอได้เป็นใครที่ใจ หวัง จะทำทุกทางเพื่อเธอให้ได้ แค่เพียงให้เธอ ก้าวเดินไปไกล ชีวิตนี้ยอมพลีได้เพื่อเธอ
นั่งยืดบนรถยาวคันโตไปอเมริกันดรีม เอลวิสเพรสลีย์ก็มีโชว์ในอเมริกันดรีม
เราก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ เข้าถึงคนไทยได้มาก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เรื่องราวก็ซาบซึ้งกินใจ แล้วก็ถูกรสนิยมของคนไทย ครับผม ทุกๆเรื่องที่เราทำมาเนี่ย มันเพิ่มความ เขาเรียกอะไรมันเพิ่มมาตรฐานขึ้นมาเรื่อยๆในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เรา ก็ดีใจที่ทางต่างประเทศเขาแบบว่า ให้อนุญาตแล้วก็มันก็บอกอะไรบางอย่างว่าก็คือคุณชื่นชอบผลงานของเราที่ผ่านมานะครับ แล้วเราก็มี จุดแข็งอะไรบางอย่างที่เรามี แล้วก็เราก็มุ่งเน้นไปทางตรงนั้น แล้วก็เราก็ทำให้มันออกมาให้มัน เป็นภาคภาษาไทยที่ ถูกรสนิยมคนไทยด้วยในขณะเดียวกันก็ได้มาตรฐานของต่างประเทศด้วย
มีการปรับบทปรับเรื่องให้เข้ากับนักแสดงให้เข้ากับคนดูยัง
ไม่ครับ ไม่ครับคือสิ่งที่เราจะปรับก็คือเนื้อเพลงแล้วก็บทพูดเท่านั้นแต่เรื่องราวทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดของบทพูดหรือข้ออ้างอิงบางอย่างที่บางทีคนไทยจะไม่ get ในมุมของคนอเมริกันเราก็อาจจะปรับให้มันให้แบบเข้าใจง่ายขึ้นให้เข้าใจได้มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าทุกสิ่งอย่างความลึกมิติของตัวละครแล้วก็ ที่มาที่ไปเหตุและผลของตัวละครแล้วก็ set up ต่างๆชื่อเชื่ออะไรเราไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วเราเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วมีความไม่เหมือน
เดี๋ยวประเทศต้องสกรีนอะไรเป็น
สกรีนหมดครับสกรีนทุกอย่าง set design ฉากเชิกอะไรต่างๆ costume casting คนเล่นทุกคนต้องผ่านตาแคมรอนแมคกินทอชซึ่งแคมรอนแมคกินทอชเนี่ยก็ถ้าเผื่อเป็น วงการภาพยนตร์ก็จะคือสตีเวนสปิลเบิร์กนะครับแต่เขาคือเป็นสตีเวนสปิลเบิร์กของวงการละครเวทีนะครับ
ทีนี้หนุ่มชาวอเมริกันทำไมต้องลงที่กันเดอะสตาร์ค่ะ
เพราะว่าเขาร้องได้ครับ เพราะว่าเขาร้องได้เขาร้องได้และเขาเล่นได้นะครับบทนี้เนี่ยเป็นบทที่สำคัญมากเพราะว่า ไม่ใช่แค่เสียงดีอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แค่เสียงดีอย่างเดียวเสียงดีแต่ในขณะเดียวกัน range มันกว้างมากนะครับ โน้ตเพลงเนี่ยต่ำต่ำก็ต่ำมากสูงก็สูงมากนะครับกันก็มีศักยภาพในการร้องอย่างนั้นแต่และในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่การร้องเขามีความโรแมนติกเขามีความเป็นพระเอก ซึ่งเวลาเล่นเข้าคู่กับนางเอกแล้วมันรับส่งกันได้เป็นอย่างดีเพราะนั้นนี่คือทำไมกันถึงได้เล่นบทนี้
แล้วเรื่องลุคล่ะคะมันต้องเป็นฝรั่งไม่ใช่เหรอคะ
พิมพ์ทั้งสองคนนะ
ไม่จำเป็นครับเพราะว่าทุกที่ที่เขาไปเล่นไปญี่ปุ่นทุกคนก็เป็นญี่ปุ่นหมดแล้วก็เล่นแบบนี้ไปเกาหลีทุกคนก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เล่นแบบนี้ครับไม่ เวลามิสไซง่อนไปเล่นในเอเชียคือในแต่ละประเทศเขาก็เป็นคนของประเทศนั้นๆเล่นนะครับ ด้วยความเป็นละครเวทีด้วยความเชื่อด้วยความอะไรต่างๆมัน work แล้วผมก็ไปดูของเกาหลีมาแล้วก็ work มากผมก็ไปดู หลายๆประเทศมาแล้วมันก็ work มาก
ต้องส่งเทป
ละครแล้วนี่เป็นละครที่ยากมากๆกับกันแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเป็นละครที่เหมือนกับว่าเป็น top 5 ของโลกด้วยแล้วก็แปลงเนื้อมาจากภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเป็นทำนองของภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยทำนองทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเพลงที่ ไม่ลดคีย์เลยครับผมเราต้องร้องเป็นคีย์ original เลยนะฮะก็คือต้องฝึกฝนในการร้องเพลงเยอะมากๆครับแล้วก็ ในตัวกันเองเนี่ยก็คือรับบทเป็นคริสนะฮะก็คือจะค่อนข้างต้องเล่นในทัศนคติของคนอเมริกันครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แบบว่าเพลงก็ยากด้วยเราก็ต้องฝึกฝนมากๆเพราะว่ามันจะมีโน้ตที่เราแบบปกติไม่เคยร้องแบบสูงขนาดนี้ก็ต้องมาร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องฝึกฝนทำการบ้านอย่างหนักเลย
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆนะคะ ที่ในโอกาส ในชีวิตในครั้งนี้นะคะ จะได้มี โอกาสได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ คือการรับบทคิมในมิสไซง่อน ซึ่ง ถือว่า หนักมากๆสำหรับเน็ตเพราะว่าไม่เคยมีพื้นฐานด้านการร้อง musical มาก่อนนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่ที่ CU Band นะคะ แล้วก็ร้องเพลงป๊อปทั่วไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่คราวนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวเองจะได้ฝึกฝน นะคะในการร้อง musical แล้วก็ ทางด้านการสื่อสารด้วยนะคะ ก็ร้องด้วยความรู้สึกนะคะ
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ ตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งที่ ได้มาเล่นละครเวทีนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ ยิ่งมาซ้อมก็ยิ่งผูกพันกับตัวละคร ยิ่งผูกพันกับทุก ๆ ตัวนะครับเรารู้สึกยิ่งอินเข้าไปเรื่อยๆ
เรื่องนี้เป็นผลงานการแสดงละครเวทีเรื่องแรกของเราสองคนด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทของนักร้องอย่างเรา เราก็เต็มที่ค่ะ แล้วก็พยายามฝึกฝน เพราะว่ามันต้องปรับอะไรเยอะมาก อยากจะเห็นคิวแสดงละครเวที นี่ก็คราวนี้ได้ดูกันแน่นอนนะคะ แล้วก็นิวด้วย
ครั้งนี้คือเราได้สิทธิ์มาเล่นที่ประเทศไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะฮะยังไงก็ขอฝากกับละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เชื่อว่า ทุกคนน่าจะได้รับความรู้สึกต่างๆ แล้วก็ได้รับความสุขจากละครเวทีเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยครับ
เตรียมพบกับเรื่องราวความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่ตราตรึงหัวใจผู้ชมมาแล้วทั่วโลก ได้ในมิสไซง่อน เปิดม่านการแสดงในวันที่ 27 กันยายนนี้ ณ โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ก็ถือเป็นข่าวดีนะคะของแฟนๆละครเวทีนะคะที่จะได้ชมละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่นะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ไปแสดงเปิดการแสดงมาทั่วโลกเลยนะคะและในเวอร์ชันนี้นะคะก็เป็นเวอร์ชันของคนไทยนะคะดูจากนักแสดงแล้วนะคะ
อืม ค่ะ ทั่วโลกเลย สุดฝีมือเลยนะแต่ละคนเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ละคนนะคะการันตีว่าร้องเพลงได้อย่างไพเราะอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวแสดงแต่ละตัวนะคะได้รับการคัดเลือกนะคะจากทีมงานซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่มาคัดเลือกกันที่เมืองไทยเลยนะคะก็จะเปิดทำการแสดงนะคะในวันที่
อืม
27 กันยายนนี้ค่ะจองบัตรได้เลยนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ยังไงก็ลองติดตามข้อมูลกันดูนะคะเดี๋ยวเราจะนำความคืบหน้ามาให้กันติดตามกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะยังไงรอติดตามชมกันได้
ค่ะ ค่ะ